สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้มาพบกับครูกุ๊ก เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับการอ่านภาษาไทยนะคะ เด็กๆ คะ ทุกวันนี้เราใช้ภาษาไทยในการสื่อสาร ใช้แสดงความคิด ความรู้สึก ความต้องการ ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติแสดงถึงเอกลักษณ์ของความเป็นไทย คำในภาษาไทยประกอบด้วย เสียง รูป พยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ และความหมายของคำนั้นๆ ค่ะ คลิปนี้ครูกุ๊กจะมาฝึกเด็กๆ อ่านสะกดคำที่ผสมด้วยสระอุ เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาฝึกอ่านกันเลยค่ะ เด็กๆ อ่านหนังสือภาษาไทยหน้า ยี่สิบสี่ นะคะ หออะกอผัก บออุงอบุงไม่โทบุ้ง ผักบุ้ง ยออุงอยุง ลออายอลาย ยุงลาย ปออุยอปุย ฝออายอฝายไม่โทฝ้าย ปุยฝ้าย ทออุงอทุงไม่เอกทุ่ง นออานา ทุ่งนา กออุงอกุงไม่โทกุ้ง หอเอาเผา กุ้งเผา กอรออะกระ ปออุกอปุก ออมออม สออินอสิน กระปุกออมสิน ตออุยอตุยไม่โทตุ้ย นออุยอนุยไม่โทนุย ตุ้ยนุย ตออุกอตุกไม่ตีตุ๊ก ตออาตา ตุ๊กตา กอรออะกระ ดออุมอดุม กระดุม เด็กๆจะต้องฝึกอ่านบ่อยๆ เพื่อที่เด็กๆจะได้อ่านได้คล่องและถูกต้อง แต่ถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจในการอ่าน เด็กๆสามารถกลับไปดูคลิปนี้ เพื่อทบทวนการอ่านได้อีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ครูกุ๊กต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย